อะไรอาจารย์
อะไรอ่ะ
ไม่มีเงินไทยไม่มีเงินไทยเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก
ฮะ
มันไม่มีเงินไทยไง
กูนึกว่ามิจฉาชีพ
ผมมีเงินไทยอยู่เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ เนี่ยแต่มันแบบส่งเป็นเงินไอ้นี่ไม่ได้ไงเนี่ยมีอยู่สามสี่ห้าพันอยู่แต่มันแบบ มันแบบส่งเป็นเงินไม่ได้ไงอาจารย์
อ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วมึงจะยืมตังค์อาจารย์ทำไม
ไม่มีอะไรว่าจะแบบ ส่งให้เพื่อนสักร้อยห้าสิบแล้วพอซื้อเบียร์สามขวดไปกินเพื่อนไง ผมก็เนี่ยผมมีเงินอยู่นะแต่ว่ามันแบบส่งเป็นเงินไอ้นี่ไม่ได้ไงเนี่ยมีพันสองสามสี่ห้าพันอยู่เนี่ย
แล้วอ่ะแล้วทำไม อ่ะแล้วทำไมมึงต้องใช้เงินไทยล่ะ
คือผมมีเงินวอนอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ถ้าผมไปแลกอ่ะมันจะหักประมาณ แสนละห้าพันวอนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันไม่คุ้มไงอาจารย์ประมาณว่าอยากจะส่งให้เพื่อนประมาณร้อยห้าสิบบาทอะไรแต่ว่า มันห้าพันวอนมันจะเป็นเงินประมาณสองร้อยบาทไทยอ่ะ มันไม่คุ้มนะผมก็เลยว่าเอ้ยกูไม่แลกดีกว่ากูไปหาแลกกับใครก็ได้ที่มันแบบนี่ไงผมก็เลยเห็นอาจารย์ออนเฟซอยู่แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยอาจารย์ผมขอยืมตังค์หน่อยอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วมึงจะคืนอาจารย์เมื่อไหร่
คือประมาณวันที่สิบนู่นแหละ
อ่ะตายหาแล้วทำไมกูคิดดอกเบี้ยนะถ้ายืมอ่ะ
โอ้โหรวยขนาดนี้แล้วคิดทำไมเนี่ย
เออ ดอกเบี้ยร้อยละห้าสิบ
โอ้โหร้อยละห้าสิบยืมสองร้อยนี่ดอกเบี้ยเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยหนึ่งปะเท่าไหร่
ร้อยละห้าสิบเอาไม่เอาก็แล้วแต่ เงินทองไม่มีครูเงินทองไม่มีลูกศิษย์อาจารย์ค่ะ
ใจร้ายอ่ะ โอ้โหใจร้ายอาจารย์
เออ
อาจารย์ก็ใจร้ายเกิน
เออ
เนี่ยอาจารย์เดือนหน้าจะกลับบ้านแล้วนะ
เออแล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปงานทำบุญบ้านไอ้แทนอยู่เนี่ย
อ่าไปอ๋อที่ว่ามันชวน อาจารย์อยู่ในอันนี้ไปอยู่ในที่อาจารย์แคปลง
เออวันที่สิบห้ามันทำมันทำบุญบ้านมันขึ้นบ้านใหม่มันว่าจะไปให้มันหน่อย แค่นี้แหละ
ก็
จะยืมจะยืมก็เอาไอ้นี่มา
เอา เอาเลขบัญชีมาบอกเอาผมยืมจริงก็เนี่ยอาจารย์ผมไม่ได้พูดเล่นนะไม่งั้นผมจะทักไปหาอาจารย์
เออก็ยืมไปเต้ยืมกูก็ให้ยืมได้แค่ห้าร้อยวะ
เออประมาณห้าร้อยเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบเมื่อไหร่จะคืน
เออเออแค่นี้แหละเอาเลขบัญชีมา
วันที่สิบก็สิบเอ็ดครับครับสวัสดีครับ
โอเคเออ นึกว่ามิจฉาชีพ มึงไปอยู่ถึงเกาหลีมึงมายืมเงินกูห้าร้อยนะกูก็ไปตื่นนะ มึงอยู่ถึงเกาหลี <laughs> แต่ทุกคนสังเกตไหมพวกนี้มันเด็กดีนะมันไม่ว่ามันจะสึกไปนานเท่าไหร่แล้วมันเรียกอาจารย์หมด มันเรียกอาจารย์หมด เนี่ยอันนึงที่ดิฉันเห็นแบบ อันนึงที่ดิฉันเห็นแบบความแตกต่างนะไม่รู้นะดิฉันอยู่สังคมพระดิฉันอยู่สังคมพระดิฉันสอนพระสอนเณรนะเรื่องเรื่องความกตัญญูอ่ะดิฉันรู้สึกว่า สังคมพระเณรนะสอนถูกปลูกฝังมาดีแล้วก็แบบ การได้บวชเรียนแล้วการ อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เขาจำครูบาอาจารย์นะ ให้ความรู้ให้อะไรอ่ะสอนความรู้อะไรมันมันไม่ลืม มันไม่ลืม ไม่ค่อยลืม ไม่ลืม เห็นไหมพอมันไม่มีเงินมันก็นึกถึงเรา <laughs> อืม ไม่ได้อันนี้ลูกศิษย์อันนี้ให้เพราะว่าเป็นลูกศิษย์สอนหนังสือมาเดี๋ยวให้ดูสมัยมันเป็นสมัยมันเป็นเณรนะ สมัยเป็นเณรน้อย นี่วะ สึกไปแล้วแก่กันหมดแล้ว มันรู้ไงมันรู้ไงว่ามัน มันโทรหาเราแล้วเราไม่ไม่เคยไอ้นี่มันไง ไม่เคยปฏิเสธมันไง เดี๋ยวให้ดู <coughs> เป็นอดีตประธานสามเณรด้วยนะ เป็นอดีตประธานสามเณรวัดสร้อยทอง เป็นประธานสามเณรด้วย เป็นประธานสามเณรอันนี้ตอนเป็นเณรตอนนี้โตไปละ อันนี้ก็พัดดิฉันนะพัดประเรียนดิฉันเนี่ยประธานสามเณรเนาะ อดีตประธานสามเณร วัดสร้อยทอง ดิฉันสอนมาเนี่ย แต่พัดที่ถือของดิฉันเอง พัดประเรียนเก้านะ แต่ตอนนี้แก่แล้วอ้วนแล้ว ตอนนี้แก่แล้วอ้วนนี่หลายปีแล้ว หลายปีแล้ว อันนี้ดิฉันถ่ายมันเนี่ยตอนมันเรียนตอนมันเรียนแรกๆอ่ะเออสมัยเป็น <laughs> สมัยเป็นเณรน้อย อันนี้น่าจะประมาณ กี่ปีแล้ว หลายปีแล้ว สมัยเป็นเณรน้อย สมัยเป็นเณรน้อย ล่าสุดมันถามอาจารย์ปลูกผมที่ไหนผมจะไปปลูกผมบ้างบอกว่าทำไมมึงต้องไปปลูกผมล่ะ ผมบางเหมือนผมอาจารย์เลยมันบอก มันจะไปปลูกผม <laughs> มันจะไปปลูกผม บอกผมจะไปต้องไปปลูกผมบ้างบอกมึงจะไปปลูกผมทำไม ผมผมบางเหมือนผมอาจารย์ อืม ไปอยู่เกาหลี อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะเดี๋ยวเก็บตังค์ปีถ้าเดี๋ยวทำบ้านเสร็จดิฉันจะไปเที่ยวบ้างแล้วดิฉันว่าดิฉันต้องไปต่างประเทศบ้างแล้ว เพราะว่า ขนาดลูกทรงลูกศิษย์มันยังได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะ อยากไปอยู่ต่างประเทศ อยากไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง อืม เนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยอันนี้โลกเดี๋ยวเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้ว อยู่เกาหลี ไปอยู่เกาหลี ไปอยู่เกาหลี เป็นมหาเก่า เป็นมหาเก่านะปรริญญา สึกตอนปรริญญาไหนว่าปรริญญาสี่มั้ง ปรริญญาสี่มหาเก่าเป็นมหาเก่า เป็นมหาเก่า แต่น่าจะมีเมียไปแล้ว น่าจะมีเมียไปแล้ว น่าจะมีเมียไปแล้ว เออเดี๋ยวมันให้เลขบัญชียัง มันบอกว่าทิ้งเลขบัญชีอาจารย์ไว้ด้วยครับคนดังติดต่อยากมันบอก มันก็ไม่ค่อยจะตื่นนะ ไม่เอามันต้องห้าร้อยเอาไปเถอะ แค่ห้าร้อย อย่าโอนตังกัน กรุงไทย มันไม่เคยขอเลยนะไอ้นี่เนี่ยมันเพิ่งมาขอครั้งแรกเนี่ย เอาไปเถอะแค่ห้าร้อยไม่เอาหรอก ให้คนอื่นให้มากกว่านี้อีก ให้ผู้ชายให้เยอะกว่านี้อีก ให้ลูกศิษย์บ้างจะเป็นไงใช่ไหม เออ ให้ผู้ชายให้เยอะกว่านี้อีก มันบอกว่ายืมคือยืม ไม่เอาหรอกถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ แม่กลับมาขายปลาก่อน อ้าวมาแล้วค่ะ มากลับมาขายปลาแล้ว ไหนอะใครจะซื้อปลาล่ะไม่เห็นมีเลย ทำไมอะใครจะซื้อปลาอะไรอะไม่เห็นมีเลย ไหนอะใครจะซื้อปลาล่ะไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย ปลากระป๋องจะโยนสิบแพ็ค เขาโอนตังยังอะ เออ โอนตังยังคะ <laughs> อีอีห่ามันบอกว่าแต่อาจารย์เมื่อก่อนก็คือคนที่ผมรู้จักไม่ได้รวยในสายตาผมเลยมันบอก มันบอกว่าดิฉันไม่ได้รวยในสายตามันมันบอก <laughs> มันก็ไม่ตื่นนะ เอออาจารย์ก็คืออาจารย์ เออมันบอกเอามาเถอะมันบอกเอาเอามันบอกว่าเอามาเถอะ เออโอเคโอเค อืม โอนหรือยังคะ พี่ปากระป๋องโอนหรือยังพอดีหนูคุยกับลูกศิษย์อยู่พี่ปากระป๋องโอนยัง พี่ปากระป๋องโอนยัง พี่ปากระป๋องเวลาเวลาพี่สั่งของอ่ะพี่ต้องพิมพ์รหัสนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่ารหัสที่ลูกค้าสั่งซื้อก็คือปอปาสองคูณสิบ พี่ต้องพิมพ์ปอปาสองคูณสิบแล้วมันจะขึ้นช่องทางให้พี่ชำระเงินนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ของหนูมันมีระบบ มันมีระบบพอมันมีระบบปุ๊บมันต้องสั่งในระบบไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ขึ้นออเดอร์ ใช่ค่ะมันเป็นระบบอัตโนมัตินะคะหนูรบกวนนิดนึง มันเป็นระบบอัตโนมัติค่ะมันต้องสั่งซื้อผ่านระบบเท่านั้น ไม่งั้นมันจะมั่วมันเนี่ยเนี่ยที่หนูทำระบบมาเพราะว่า เพราะว่าอ่าเพราะว่าไม่งั้น ลูกค้าโดนโดนมิจฉาชีพหลอกเยอะการมีระบบเนี่ยมัน safe ที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะตรวจสอบได้มันจะตรวจสอบจำนวนออเดอร์ได้ ตรวจสอบ นู่นนี่นั่นได้ค่ะ มันจะตรวจสอบออเดอร์ได้ นะคะ ฉะนั้นก็ก็หนูรบกวนนิดนึง หนูหนูรบกวนนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าเอ่อ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอันอันจะมีความ ยุ่งยากลำบากใจ วันนี้ไม่เห็นมีตะกร้า พี่ไม่ต้องเอาตะกร้าหรอกพี่สั่งในอันนี้เลย พี่จะสั่งหรือเปล่า เนี่ยพี่จะสั่งหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยหนูปักช่องทางให้เนี่ยไปช่องทางนี้เลยเนี่ย ไปบ้านหลังคาเขียว บ้านหลังคาเขียว ไปตามช่องทางเนี่ยที่หนูปักอยู่เนี่ยไป เห็นไหม ไปบ้านเขียวไปสั่งได้เลยจะสั่งปลาหรือจะสั่งกาแฟพี่ไปได้เลย พี่ไปได้เลยง่ายง่ายง่ายๆพี่ไปได้เลยค่ะ ง่ายง่ายง่ายๆสบายสบาย โอ้ยข้าวโอ๊ตสวัสดีค่ะข้าวโอ๊ตสวัสดีค่ะ ข้าวโอ๊ตสวัสดีค่ะ วันนี้ลูกพี่ข้าวโอ๊ตมาไลฟ์กับพี่ตั้งนานนะอะไรก็ไม่รู้พี่พัดอะ คุยเรื่องนู้นก็จะไปเรื่องนี้คุยเรื่องนี้ก็จะไปเรื่องนู้น อะไรก็ไม่รู้นะบอกลูกพี่หน่อย มึนนะพี่พัดบางทีก็มึนไม่ค่อยจะตื่น ต้องให้เจ๊จ้อจัดการเดี๋ยวก่อน ไม่ค่อยจะตื่นพี่พัดอะฝากดูแลลูกพี่ด้วยนะ <laughs> ข้าวโอ๊ตฝากดูแลลูกพี่ด้วยนะ ฝากดูแลพี่พัดด้วยนะคะ เอออะไรก็ไม่รู้มึนไปหมด ไปเรื่อยไปหมด <laughs> นะ อืม งง เออ อืม ข้าวโอ๊ตน่ารักเออไปติดตามนางได้นะคะนี่ทุกคนเนี่ยนี่ ข้าวโอ๊ตน่ารักไปติดตามนางได้นะคะ นี่นี่ นี่ เป็นว่าที่ทนายหนุ่มนะคะกำลังสอบตั๋วทนายอยู่ กำลังสอบตั๋วทนายอยู่สังกัดเด็กในสังกัดพี่ทนายพัฒน์นะคะไปกดติดตามนางได้ค่ะ อืม ไปกดติดตามได้เลย เนี่ยนะคะข้าวโอ๊ตที่ส่งที่ส่งอันนี้ให้ค่ะ ยังไม่ง่วงเหรอคะยังค่ะ อีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่ง อีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วนะคะ อืม เสาร์นี้คืออะไรคะเสาร์นี้เสาร์นี้คืออะไรคะ เสาร์นี้คืออะไรเอ่ย เสาร์นี้คืออะไรเอ่ย รอทานกาแฟขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ มาอะไรอะ อยู่จันทบุรีหรือเปล่ามาร่วมงานวันเด็กที่ช่อง ที่ช่องสิบเอ็ดกัน ช่องสิบเอ็ด โอนแล้วค่ะสี่พันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่พันก็คือสิบแพ็คใช่ไหม แล้วจะให้หนูทำอะไรคะสิบแพ็คนี้พี่จ๋าจะให้หนูทำอะไรเดี๋ยวหนูดูก่อน เดี๋ยวหนูดูก่อนโอนได้ยังเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอนแล้วโอนแล้วมียอดเข้าแล้วอันนี้จะให้ทำอะไรนะคะ จะให้ทำอะไร อันนี้สิบแพ็คนี้จะให้ทำอะไรคะ เล่นเกมหรือว่าอะไรหรือว่ายังไงที่บอกให้โยนให้อะไร จะให้แจกยังไงคะ หรืออะไรยังไงเมื่อกี้เหมือนเห็นพี่เขาพิมพ์ มาร่วมงานวันเด็กแจกขนมเด็กๆกันถ้าไม่ติดอะไรนะคะถ้าไม่ติดอะไร แล้วแต่คุณแพรรี่โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวหนูหาวิธีแจกให้ แต่ถ้าแจกในเนี้ยยากถ้าแจกในเนี้ยยากเดี๋ยวขอไปแจกที่บ้านฟ้าได้ไหม หนูไปแจกที่บ้านฟ้าได้ไหมอนุญาตไหม สิบแพ็คเดี๋ยวหาเกมให้เขาเล่น อ่ะโอเคโอเค ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูสั่งแอดมินไว้ก่อนเดี๋ยวลืมสิบแพ็ค ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวหากิจกรรม เดี๋ยวหากิจกรรม พี่เขาน่ารักค่ะโอเคเจนลบยังไม่นอนเหรอลูก เจนลบยังไม่นอนเหรอลูก ทุกคนเล่นเกมอะไรดีอะ แจกปลาสิบแพ็ค กิจกรรมวันเด็กแล้วเนาะกิจกรรมวันเด็กให้แจกให้ครอบครัวที่มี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 ลูกดีไหม หรือคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ตั้งท้องไหมดีไหม ยังไงดียังไงดีวันเด็กอ่ะก็วันเด็กอ่ะ แจกยังไงดีให้มันเกี่ยวกับเด็กหน่อยดีไหม สิบแพ็ค แจกยังไงดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโพสต์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโพสต์ คนที่ลำบากเนาะ เออ เออเออเออเอารูปตอนเด็กดีกว่าเออเอารูปเอารูปตัวเองตอนเด็กมาโพสต์ นะ เออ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 ดีดีดี ดีดี อืม ว่าเอาไว้ อืม ไม่มีรูปตัวเองมีแต่ดิฉันมีรูปนะดิฉันมีรูปนะนี่ นี่ นี่ <laughs> อย่านะตาแป๊วตั้งแต่เด็กเลยนะ ใช่เหมือนแม่ พูดแล้วจะร้องไห้ คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันก็ไหลเหมือนแม่มาก คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล <laughs> อ้าวอย่าไปแคปหน้าจออะไรล่ะ ใช่รูปดิฉันอ้าวไม่เหมือนดิฉันตรงไหน ไม่เหมือนดิฉันเหรอ เป็นคนหัวสวยนะตั้งแต่เด็ก เป็นคนหัวสวย อืม เป็นคนหัวสวย ใช่เหมือนเด็กผู้หญิง ก็หน้าเหมือนแม่ เกิดมาเป็นผู้หญิงแต่ว่า เกิดมาหน้าเหมือนผู้หญิงแต่ดันเป็นผู้ชายงงมาก กำลังรอไลน์เลย ถ้าว่างก่อนนะคะ ถ้าว่าง ถ้าว่า ถ้าไม่ได้ติดอะไรอาจจะไปนะคะ คุณพี่ขอบพระคุณที่ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติเรียนเชิญนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ถ้าไม่ติดอะไรหนูอยากไปอยู่ เดี๋ยวดูก่อนขายปลาเลยเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน เดี๋ยวไปคุยธุระกับลูกศิษย์แป๊บนึงมันอะไรไม่รู้มีธุระจะคุยด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยด้วยใหม่นะคะ ฝันดีนะคะ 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 ฝันดีทุกคนเลยค่ะ ฝันดีทุกคนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมาหวังว่าจะหายเป็นไข้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปสั่งปลากับกาแฟด้วยนะคะ นะคะ กาแฟโปรคืนดีนะคะ มีคนก็บอก กาแฟโปรคืนดี <laughs> อย่าลืมไปสั่งปลากับสั่งกาแฟ กาแฟมีโปรคืนดีนะคะ เหลือแค่สองเก้าเก้าไปสั่งหน่อยนะคะ นะ เออ เผื่ออะไรจะดีขึ้นนะคะ เผื่อความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นเหมือนเก่า ฝากกาแฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ